สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน Hi guys, welcome back to English speaking channel. In this video today, I'm just gonna practice to speak English. The conversation is about job interview, and I hope that you will enjoy with my videos and learn English with me. ครับเพื่อนๆก็พบกันเช่นเคยในช่วงของนายหล้าพา Speak English นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาฝึกพูดประโยคนะฮะที่อยู่ในบทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับการสัมภาษณ์งานนะครับ เราจะเข้าไปดูนะฮะว่าลักษณะการพูดของผู้สัมภาษณ์กับผู้ให้สัมภาษณ์นะฮะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับ
ครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นบทสนทนาที่ผมจะนำมาฝึกพูดในวันนี้นะฮะ เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์งานนะครับ A กับ B นะครับ A จะเป็นผู้สัมภาษณ์แล้วก็ B ก็จะเป็นผู้ถูกสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ เราเรามาเริ่มที่ A เลยนะครับ Good morning, Miss Mali. สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณมาลี B Good morning, ma'am. สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้หญิง A Please sit down. I see you have applied for the accountant position. Please tell me about yourself. นั่งลงก่อนสิคะ ฉันเห็นเอกสารการสมัครของคุณตำแหน่งงานนักบัญชี ช่วยเล่าเรื่องของคุณให้ฉันฟังหน่อยสิคะ B I graduated from Thammasat University with a bachelor degree in accounting. I have three years of experience working as an auditor. Currently, I am a senior auditor at Johnson and Johnson. ฉันจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กับปริญญาตรีในสาขาการบัญชี ฉันมีประสบการณ์ในการทำงานในฐานะผู้ตรวจสอบบัญชี สาม ปี ปัจจุบันฉันเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีใหญ่ที่ Johnson and Johnson A What has been the greatest success in your career? อะไรคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพของคุณล่ะคะ B Being promoted to a senior auditor. การได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ตรวจบัญชีใหญ่ค่ะ A What are your strengths? แล้วอะไรคือจุดแข็งของคุณล่ะคะ B I am hardworking and detail oriented. ฉันทำงานหนักแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดค่ะ
A What are your weaknesses? อะไรคือจุดอ่อนของคุณล่ะคะ B My English is not good, but I have been trying to improve it. ภาษาอังกฤษฉันไม่ค่อยดี แต่ฉันก็พยายามที่จะปรับปรุงมัน
A. How do you see yourself in the next five years? คุณมองเห็นตัวเองอย่างไรในอีก ห้า ปีข้างหน้าคะ B. In five years, I would like to take on more management responsibility and become a great asset for the company. ใน ห้า ปีข้างหน้าฉันอยากจะรับผิดชอบอะไร และจัดการอะไรให้มากขึ้น แล้วก็กลายเป็นประโยชน์ที่ดีสำหรับบริษัทค่ะ A. Why did you resign from your previous job? ทำไมคุณถึงลาออกจากงานเก่าล่ะคะ B. I am looking for a new challenge and experience. ฉันกำลังมองหาความท้าทายและก็ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ A. Thank you for today. I will contact you later. ขอบคุณสำหรับวันนี้และฉันจะติดต่อไปหาคุณนะ B. Thank you and I hope to hear from you soon. ขอบคุณค่ะ และหวังว่าฉันจะได้รับข่าวจากคุณเร็วๆนะคะ และนี่ก็คือบทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับการให้สัมภาษณ์งานนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะฝึกนะฮะก็สามารถเปิดวิดีโอย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็ลองฝึกดูนะครับสำหรับวันนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม